การลงทุนแบบ foreign direct investment นะครับที่มีในบ้านเราซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูสัดส่วนจะพบนะครับว่าเงินลงทุนที่มานะครับไม่ว่าจะเป็นจากต่างประเทศเองเงินลงทุนใหม่ๆก็ดีล้วนแต่เป็นการลงทุนที่ผนวกมิติของความยั่งยืนมิติของความรักโลกเรื่องของนวัตกรรมนะครับแล้วก็ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับล่าสุดนี้ถือได้ว่าจำนวนเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับถือว่าทำให้พอพูดได้นะครับว่าบ้านเรานั้นเป็นประเทศที่ดึงดูดนะครับการลงทุนนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เป็นมิตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV นะครับเม็ดพลาสติกแต่เป็นเม็ดพลาสติกแบบชีวภาพนะครับยอดการลงทุนประเทศใน2ไตรมาสแรกต้องบอกงี้เป็นไตรมาสที่เขาวัดจากปีงบประมาณเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่เดือนตุลาคมนะครับสิ้นสุดเดือนธันวาคมที่ไตรมาสที่1ของปีงบประมาณมกราถึงมีนาก็เป็นไตรมาส2ปีงบประมาณด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีการหนุนให้เกิดกิจการนะครับการตั้งโรงงานใหม่ 1,211 โรงงานด้วยกันการจ้างงานใหม่คนไทยเนี่ย 30,633 คนด้วยกันครับ ทางด้านของอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาการรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับบอกว่ายอดการลงทุนในประเทศ2ไตรมาสแรกของปีงบประมาณนะครับก็คือปีงบประมาณ66นี้นะครับด้านการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีการลงทุนรวมในประเทศ 112,000 นะครับ600 กว่าล้านบาทเป็นการตั้งโรงงานใหม่และขยายกิจการโรงงานมากกว่า 1,211 โรงงานจ้างงานใหม่กว่า 30,000 อัตราด้วยกันอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมหลักในการลงทุนมีอะไรบ้างเม็ดพลาสติกชีวภาพครับอันนี้ประมาณ 19,000 ล้านบาทอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV ครับเพื่อให้เกิดการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศตามเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้ยานยนต์ไร้มลพิษหรือว่า ZEV Zero Emission Vehicle ลดการใช้น้ำมันลดการปล่อยไอเสียฝุ่น 2.5 นะครับการประกอบกิจการผลิตยานยนต์ไฟฟ้ามีการลงทุนเพิ่มขึ้นมากกว่า 1,400 ล้านบาทด้วยกันทางด้านของอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมคุณจุลพงษ์ทวีศรีบอกว่า 2 ไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 66 นะครับมีการตั้งโรงงานใหม่ 1,016 โรงงานยอดการลงทุนนะครับ 89,000 กว่าล้านบาทเพิ่มขึ้นประมาณนะครับกว่า 29,000 ล้านบาทในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านั้น โดยมีกลุ่มเคมีภัณฑ์ครับกลุ่มผลิตภัณฑ์เคมีการลงทุนนะครับ 22,000 กว่าล้านบาทสัดส่วน 25.31% รองลงมาได้แก่กลุ่มพลาสติกนะครับมูลค่าการลงทุน 9,000 กว่าล้านบาทสัดส่วนการลงทุน 10.35% การขยายกิจการโรงงานมีไหมมีครับ195 โรงงานมูลค่าการลงทุน 23,000 กว่าล้านบาทกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าการลงทุนขยายกิจการสูงสุดคือกลุ่มผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์มีมูลค่าการลงทุนนะครับ 10,000 กว่าล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนการลงทุน 43.87% รองลงมาครับเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารมูลค่าการลงทุน 1,930 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนการลงทุน 8.31% ทีนี้ครับไตรมาสที่เหลืออีก2ไตรมาสของปีงบประมาณนี้นะครับคาดว่าจะมีการลงทุนไม่น้อยกว่านะครับเป็นหลักล้านล้านบาทด้วยกันนะครับไปดูพื้นที่ EEC กันบ้าง มีการตั้งโรงงานใหม่การขยายกิจการโรงงานนะครับมูลค่าการลงทุนรวมเนี่ยเกือบจะ 30,000 ล้านบาทสัดส่วนการลงทุน 26.42 ของมูลค่าการลงทุนรวมของทั้งประเทศเลยกลุ่มผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ากับอุปกรณ์เนี่ยมีมูลค่าการลงทุนสูงสุดเลย 10,400 กับ 3 ล้านล้านบาทนะครับล้านบาท 10 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายคือ S-Curve มีการตั้งโรงงานใหม่การขยายกิจการโรงงานมูลค่าการลงทุน 37,621 ล้านบาทสัดส่วนการลงทุนนะครับประมาณ1ใน3ของมูลค่าการลงทุนรวมทั้งประเทศกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะครับอันนี้สูงสุดเลย 14,365.55 ล้านบาท นะครับโดยไตรมาสที่3และไตรมาสที่4นะครับสำนักนายกคาดการณ์บอกว่าการลงทุนจะมีไม่น้อยกว่า 180,000 ล้านบาทจากผลนโยบายรัฐในการส่งเสริมการลงทุนภาคเอกชนคาดการณ์นะครับว่าดัชนีสถานการณ์การผลิตไทยหรือว่า Thailand Manufacturing นะครับ PMI แนวโน้มจะดีขึ้นรวมถึงการเร่งรัดการลงทุนผู้ประกอบการที่ตอนนี้ได้รับการอนุมัติออกบัตรส่งเสริมการลงทุนในช่วงปี 63-65 แล้วด้วยในขณะที่สำนักข่าว Bloomberg รายงานนะครับว่าบ้านเราตั้งเป้าการลงทุน 57,000 ล้านดอลลาร์ไม่ใช่บาทครับดอลลาร์ในธุรกิจนวัตกรรมเทคโนโลยีสีเขียวคาดการณ์ว่าทั้งบริษัทต่างชาติบริษัทในประเทศเนี่ยจะมีการลงทุนรวมประมาณสัก2ล้านล้านบาทก็คือ 57,000 กว่าล้านดอลลาร์เข้าสู่ภาคส่วนต่างๆเช่นชัดเจนที่สุดเลยยานยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะเทคโนโลยีสร้างเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีความยั่งยืนภายในปี 2030 การลงทุนนี้จะสร้างงานใหม่นะครับเอารวมเลยนะครับ 625,000 ตำแหน่งเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือว่า GDP ในประเทศนะครับโดยประมาณ 1.7 ล้านล้านบาทนะครับถ้าเกิดเทียบกันกับ GDP บ้านเราประมาณ 17 ล้านล้านบาทก็ประมาณสัก 10% เจาะ 5 อุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่อะไรบ้าง 1 ครับอุตสาหกรรม EV 2 เศรษฐกิจชีวภาพ 3 เศรษฐกิจหมุนเวียน 4 เศรษฐกิจสีเขียวก็คือ BCG นั่นแหละครับแล้วก็อันดับสุดท้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะในกลุ่มนักลงทุนที่มีศักยภาพด้วยครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ